สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี และดูคลิปนี้ให้จบนะคะ วันนี้พี่หมอน้ำหวานจะมาเปิดดวงให้สำหรับทุกท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ พี่หมอจะถือว่าคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ เป็นคนที่โชคดีและดวงดีที่สุด นะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะ พี่หมอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไปนะ และสำหรับใครนะยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามกันไว้ได้ด้วยเลยนะ เราจะได้เจอกันในคลิปถัดไป โอเคหรือเปล่า โอเคแล้ว เราไปกันเลย เดี๋ยวพี่หมอจะเลือกไพ่ให้3ใบ ตั้งจิต อธิษฐานให้ดี และลุ้นไปพร้อมๆกัน นะคะ มาดูซิดวงชะตาของคุณในช่วงเร็วๆนี้จะเป็นอย่างไร ถือว่าคุณเป็นคนที่โชคดีที่สุดก็แล้วกัน ไพ่ถ้วยความสำเร็จ ความร่ำรวย ความมั่งคั่ง การเงิน เป้าหมายสิ่งที่คุณปรารถนา คุณผ่านมาเห็นคลิปนี้ คุณจะได้รับความสำเร็จเห็นปะ ถ้วยอยู่ในมือความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างงานเงินความรัก ความร่ำรวย จะเข้ามาหาคุณนะคะใบที่2 3ไม้เท้า ธุรกิจการงานการลงทุนของคุณจะรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ ใครทำงานอยู่บอกเลยธุรกิจจะประสบความสำเร็จเห็นเงินเห็นกำไรเห็นเงินก้อนใหญ่ธุรกิจของคุณจะทำให้คุณได้ปลดหนี้อย่างแน่นอนและยังจะเจอโอกาสดีๆหุ้นส่วนดีๆเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานของคุณนะคะ ว้าว Wheel of the Future หมายถึงไพ่พลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยทรัพย์สินอสังหาที่ทางบ้านรถทรัพย์สินของชิ้นใหญ่หรือเงินหลักล้านร้อยล้านนะคะไพ่ใบนี้หมายถึงทรัพย์สินของชิ้นใหญ่ไพ่แห่งวงล้อไพ่แห่งความร่ำรวยสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะมีแต่ความร่ำรวยสำเร็จของชิ้นใหญ่ปรารถนาที่คุณอยากจะมีอยากจะได้อยากจะซื้อ คุณจะมีและจะได้และสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้พี่หมอถือว่าเป็นคนที่ดวงดีโชคดีจะร่ำรวยในอนาคตคุณจะได้มีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการและปรารถนาตรงกับไพ่ใบนี้เพราะฉะนั้นพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้คุณโชคดีร่ำรวยและสำเร็จค่ะ